กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผมนาย Shorty Bluejova กับ Princess Connect Re: Dive ครับผมวันนี้ครับกลับมาที่เซิร์ฟญี่ปุ่นครับเนื่องจากเซิร์ฟไทยเพิ่งเปิดแล้วแบบว่าเอ้ยเกลือจัดเลยก็เลยกลับมาเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นปรากฏว่า ก็เกลือหนักกว่าเดิม <laughs> ผมจะมาพาไปดูเรื่องของการเปิดกระป๋องครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นปัจจุบันครับแค่เข้ามาเล่นเนี่ยเขาจะแจกเพชรประมาณ 9,500 9,600 ก็คือเปิดกระป๋องได้หลายรอบมากประมาณ 6-7 รอบตั้งแต่เล่นครั้งแรกเลยนะครับและตู้ที่ผมจะมาแนะนำคือตู้ Special Festival ครับซึ่งมันจะแอบอยู่ด้านซ้ายตรงนี้ครับอันนี้นะมีเลข 72 หมายความว่ามันจะอยู่แค่ 72 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับตู้นี้ แล้วก็มันจะนับตั้งแต่ท่านผู้ชมเข้ามาเล่นเลยโอเคไหมเพราะนั้นใครที่จะ reset เนี่ยก็คือแนะนำให้หาพวกที่อยู่หน้าตู้ครับโดยเฉพาะ3คนนี้นะ คนหัวแดงนี่ไม่จำเป็นก็ได้ครับเดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกันตู้นี้มีใครบ้างที่น่าสนใจคือตัวแดงเนี่ยก็มันยืนแนวกลางครับแล้วก็จะมี skill ที่เพิ่ม critical ถามว่าดีไหมก็ช่วงแรกก็โอเคอยู่นะก็โอเคอยู่แต่ว่าผมลองใช้ไปนานๆแล้วผมรู้สึก ตัวอื่นดีกว่า <laughs> ต่อไปนะครับน้องยุยนะครับอันนี้คือจะเป็นเวอร์ชัน Princess นะครับคือเป็นเวอร์ชันองค์หญิงนั่นเองครับคือยุยที่เขาแจกมาเป็น1ดาวใช่ไหมตัวนี้3ดาวข้อดีของตัวนี้คือมันเวทหมู่ครับแล้วมันมี skill รีค่า TP อะครับ TP คือทำให้เราใช้ skill ได้บ่อยๆนั่นแหละแล้วมันรีเร็วมากพอมันรีเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็ยิง skill ulti เวทแล้วก็เป็นหมู่ซึ่งมันค่อนข้างแรงศัตรูมีโอกาสตายจากการยิงและทำให้ mana หรือว่าค่า TP ของตัวละครเนี่ยเด้งเต็มไวมากก็คือถ้าเกิดเอาไปเล่นนะจะเห็นไอ้ตัวเนี้ยใช้ skill บ่อยมากการต่อสู้รอบนึงก็เห็นใช้กัน 4-5 ครั้งขึ้นไปอ่ะคือมัน skill รัวมากจริงๆนะครับสำหรับตัวน้องยุยนี่โอเคเลยส่วนโคโคโรจังเวอร์ชัน Princess นะครับนี้เป็นสาย buff เลยซึ่ง skill ท่าไม้ตายของเธอจะเป็น skill buff ครับเด้ง HP เด้ง TP อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างดีนะครับเป็นวงกว้างเลยนะครับแล้วก็ skill แรกนะครับของเธอก็คือจะเป็น heal ก็ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีแต่ว่าอาจจะไม่ได้ heal แรงมากอาจจะต้องไป หาคนที่เป็น heal จริงๆจังๆอีกคนนึงมาเสริมอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดทีมเรา heal ไม่ทันนะคือ buff ดีมาก buff ดีมากจริงๆนะครับ buff ดีมากตัวนี้แล้วก็นี่เลยนะครับน้องเปโกรินใช่ไหมครับองค์หญิงที่ถูกลืมนะฮะก็องค์หญิงคนนี้บอกเลยว่าโคตรโหดคือมันเป็นตัวแท้งแล้วก็ตีแรงมากถ้าเกิด buff ครบเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะหาสายแท้งเนี่ยเปโกรินนี่เลยบอกเลยว่าครบเครื่องมากตีโคตรแรงครับตีโคตรแรง เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศการต่อสู้ของน้องเปโกรินแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับคือมี buff นะครับเนี่ย buff ให้ตัวเองนะฮะแล้วก็เอาฮิวนี่ไม่เกี่ยวนะฮิวนี่คนอื่นเขาฮิวให้นะครับเนี่ยเล่นแป๊บเดียวเนี่ยดูดิเกจจะเต็มแล้วเนี่ยแล้วดูท่าไม้ตายของเธอ อย่างกับ super robot บอกเลย <laughs> คือพวก princess อะที่มันอยู่ในตู้เมื่อกี้นะก็คือจะมี3คนใช่ไหม skill อลังการทุกคนครับ แต่จะว่าไปคนอื่นก็อลังการนะเอ้าเนี่ยใช่อีกแล้วเนี่ยดูแรงเท่าไหร่ โอ้ 17,000นี่คือไม่ติด buff นะมันยังมี buff อีกนะ คือที่ผมบอกตี 2-3 หมื่นนี่คือเป็นเรื่องปกติเลยอะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ไม่ได้โกหกด้วยว่าน้องเปโกลีนผมเพิ่งเลเวล 20 กว่าๆเท่านั้นเอง แล้วก็
暴れたら腹減ったな。
rank อันนี้ไม่เกี่ยว rank นี่มัน rank หัวใจนี่หว่า
なんか取りに行くか。
เดี๋ยวพาไปดูจริงๆครับว่ามันแรงตั้งแต่แบบเวลต้นๆเลยจริงๆครับ อันนี้ครับน้องเปโกลีนที่ผมใช้เมื่อกี้นะครับ ก็ขึ้น rank 4มันมานะครับเลเวล 23 เห็นไหม โดยรวมค่าพลัง 1,900 เท่านั้นเองครับ คือการโจมตีหลักหมื่น20,000 นี่คือเรื่องปกติมากของเปโกลีนนะ ในเวอร์ชัน Princess ครับ คือโหดจริงๆ ส่วนคนนี้ครับเนเนกะ คนนี้ก็คือเป็นสายเวทที่แรงมากครับ แรงสุดๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ เขาสามารถแยกร่างมาช่วยกันโจมตีได้ แต่ว่ามันจะไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายนะ ก็คือแยกร่างมาแล้วยังใช้ skill อย่างอื่นได้ ก็ดีเหมือนกันตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ผมเลือกนะ ระหว่างเนเนกะ กับตัวนี้นะ น้องยุยเวอร์ชัน Princess นะ คือเอาใครก็ได้ <laughs> บางคนอาจจะชอบเนเนกะใช่ไหมแต่ว่าผมชอบน้องยุยมากกว่าแค่นั้นเองไม่มีอะไร เหตุผลไม่มีครับ หน้าตาอย่างเดียวครับผม แล้วก็ต่อไปครับผมมุยมิมุยมินี่ก็ ผมชอบ skill ที่ 2 ของเธอนะ เพราะว่ามันทำให้ศัตรู stun แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือ skill ท่าไม้ตายของเธอเนี่ย ใช้ได้บ่อยมาก คือปกติน้องมุยมิเนี่ยจะได้ใช้ท่าไม้ตายเนี่ยตอน wave ที่ 2 ครับ และถ้าเกิด wave ที่2เนี่ยศัตรูมันตายเลยนะ wave ที่ 3 มาเธอจะใช้ skill ต่อได้เลย คือหลอด TP ของเธอจะค่อนข้างแปลกกว่าชาวบ้านเขาไง พอเราใช้ท่านี้ไปเสร็จใช่ไหมหลอดมันจะไม่หายไปเลยครับ หลอดมันจะค่อยๆ ลดลง คือจังหวะนี้แหละเหมือนที่ผมบอก ถ้าเกิดว่าเราใช้ท่านี้ปุ๊บปิด ฆ่าศัตรูได้เนี่ยแทบจะใช้ต่อได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะ ต่อมานะครับอีกคนหนึ่งคริสติน่าครับคนนี้ก็ตามในอนิเมะเลยครับก็ถ้าเกิดใช้ skill แล้วเนี่ยทำให้ตัวเองหลบหลีกการโจมตีกายภาพได้ด้วยนะครับในระยะเวลาหนึ่งนะ แล้วก็ skill ค่อนข้างแรงเพราะว่ามันตี critical ครับแต่ช่วงแรกอาจจะไม่ได้แรงเท่าเปโกลีนนะเปโกลีนนี่จะแรงสุดแล้วนะครับแล้วก็ยืนหน้าเหมือนกันด้วยนะครับแต่ว่าไม่ใช่สายแทงนะเป็นสายทำ damage ซะมากกว่านะครับอันนี้ก็ในตู้นี้คือมีไฮไลท์ประมาณนี้นะครับก็แนะนำว่าตัวที่ควรมีนะสำหรับผมนะ สำหรับผมนี่คือควรมีเลยคือนี่โคโคโร ควรมีเปโกลีนควรมี ที่เหลือแล้วแต่ตามยถากรรม <laughs> จริงๆจริงๆผม prefer 2คนนี้ ถ้าเกิดหมายเลข3ที่ผมอยากได้สมมตินะเขาให้ผมเลือก3ตัวจากในนี้นะแหมทำอย่างกันเลือกได้ ถ้า3ตัวที่เขาให้ผมเลือกนะ ผมจะเลือกเปโกลีน แล้วก็เลือกโคโคโร แล้วก็เลือกน้องยุยครับ3คนนี้ที่ผมชอบนะ แต่ถ้าเกิดมีเบอร์4ขึ้นมา ผมจะเลือกนี่ครับคริสติน่าครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนี่คือความเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูการเปิดแกปอง ID ใหม่ที่ผมเพิ่ง reset มาสดๆร้อนๆเลยแล้วกันนะครับ เมื่อจบช่วงการสอนแล้วรับของขวัญก่อนขวาล่างเลยครับผม แล้วก็กดตัวนี้นะ รับให้หมด ก็จะได้มา 9,400 นะครับ เห็นไหมก็จะเปิดได้ 6-7 ครั้งแล้วนะครับ ก็เปิดเลยก็แล้วกันก็จะป้อง เสร็จแล้วก็ด้านซ้ายเหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้ครับเลข 72 ครับผม เพื่อเข้าสู่ตู้ Special Phase นะครับ ก็อย่างที่บอกมีเวลาให้ 72 ชั่วโมงนะครับ เปิดเลยอันนี้นะครับ เปิดแบบฟรีไม่เสียตังค์ครับผม มา ลุ้นกันไปครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ รอบแรกสีลุ้งมาเลย เอาละดูกันซิจะได้ไกล โอเมเดโตโกไซมัส หนึ่งใบเฮ้อ ขอเปโกรีนได้เปโกรีนทุกอย่างจบ ตัวอื่นเป็นใครก็ได้จังหวะนี้โอ้ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย ตกใจ นึกว่าเปโกลีนเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ต้องดูดีๆครับน้องริโนะครับผม
冒険ですよ、お兄ちゃん。
น่ารักเลยเชียว คนอื่นข้ามเลยก็แล้วกันครับเราดูพวกสีลุงเป็นหลักเนาะแล้วก็ถ้าเกิดมีตัวไหนที่น่าสนใจก็เดี๋ยวจะพูดถึงด้วยกันละกันครับ
みんなでワイワイするより。
น้องลีมานี่น่าสนใจมากตอนที่แปลงร่างเป็นมนุษย์แล้ว <laughs> ไม่รู้มีหรือเปล่านะร่างมนุษย์อะแต่เห็นในอนิเมะแล้วพอเป็นร่างมนุษย์แล้วโอ้โหโคตรน่ารักเลยโอ้โห มีโอกาสไม่ได้สีลุงครับ นี่ไง ข้ามเลยนะฮะ ไปข้าม นี่สายฮิวคนนี้สายฮิวมีฮิว2ท่าเลยนะครับถ้าเกิดไม่รู้จะเอาใครฮิวคนนี้ได้ครับเป็นอาจารย์อะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อแกไม่ได้คนนี้แหละ ก็โอเคนะครับเปิดต่อ รอบ3ครับอุ้ยมีการ Download ข้อมูล เฮ้ยมีคนเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าน้องคนนี้เข้ามาโหลดข้อมูลเนี่ยแสดงว่าการันตีได้3ดาวแน่นอนอุ้ยแล้วมันก็ได้จริงด้วยว่ะ เขาแค่ไม่หอบกระดาษสีลุ้งมาเท่านั้นเองเดี๋ยวข้ามไปดูเลยแล้วกันเพราะ3ดาวมันจะไม่ได้ซีฟนะครับ ใครว่าเฮ้ยโอ้โหคนนี้ได้โคตรง่ายเลย อย่างที่บอกนะครับคนนี้ก็คือโอเคแหละ ใช้ได้ใช้ได้ในระดับหนึ่งยืนกลางเพิ่มคลิแต่ได้คนอื่นจะดีกว่านะ
ようこそ私の世界、私の迷宮へ。歓迎するよ。
เศร้าเลยครับอยากได้คนอื่นมากกว่า เปิดต่อครับผม ยังได้อีกยังได้อีก อุ้ยคราวนี้สีลุงมาว่ะ
おめでとうございます。
ใครเอ่ย กี่ใบใบเดียวไม่เป็นไรครับสคิป ไปวับ ใครเอ่ย โอ้โหลีโนะถ้าจำไม่ผิด นี่ไงใช่ด้วยลีโนะ
巡り会えた。
ก็ ยิงแรงดีนะสำหรับผมอะแต่ว่าเอาตัวอื่นดีกว่า โอเค รอบนี้น่าจะเกลือหน่อยๆไม่หน่อยแหละเกลือเยอะเลยอุ้ยมีการโหลดข้อมูลอีกแล้วอุ้ยมาอีกแล้วสีลุงสีลุงเยอะแต่ว่ามันไม่ได้ตัวที่ผมต้องการ มาเลยขอครบตู้ โอ้ใบสุดท้ายพอดี สคิปเลยแล้วกันนะครับไปดูใคร เอ้ยได้องค์หญิงแต่ไม่รู้องค์หญิงคนไหน เปโกลีนมา <laughs>
王女として
เยี่ยมครับผม
あなたのためにこの力を振るいますね。
แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยมันต้องเอาตัวอื่นด้วยไงเปโกลีนคนเดียว ไม่คุ้มค่า reset ดีกว่ามันควรจะได้2ตัวขึ้นไปนะ ในความเห็นของผมอุ้ยมีการโหลดข้อมูลอีกแล้วสีรุ้งมาอีกแล้ว
おめでとうございます。
ยังไงครับยังไง1ใบครับผมลุ้นเลยใครเอ่ย skip ไปใคร EO เหรอ ไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ EO โอ้โหเศร้าเลย คนนี้ผมไม่รู้จักด้วยเด็
ドラゴン族の力。
อิโนรินะฮะถ้าเป็น EO คือแซคิวบัสน่ารักน่ารัก เศร้าเลยครับ ID นี้นะฮะ reset ครับผมก็น่าจะหมดแล้วนะเปิดได้6รอบโอเค นะก็แนะนำ reset ไปเลยนะก็คือลบลงใหม่ไปเลยหรือจะเคลียร์ข้อมูลอะไรก็ได้ครับเพราะว่าดูจากสภาพของตัวละครที่ผมมีแล้วนะครับเดี๋ยวขอเรียงจากดาวก็แล้วกัน โอเคได้เปโกลีนะโอเคเลยผ่านเลยแต่ว่าคนอื่นนะไม่เท่าไหร่คนนี้ที่ผมบอกว่า2คนคือไม่รวมคนนี้นะ <laughs> เศร้าเลยถ้าได้อีกสักคนหนึ่งที่ผมต้องการนี่ผมเอาเลยนะเนี่ยถ้าพูดถึงการ reset แล้วก็จริงๆมันทำได้นะครับ reset โดยไม่ต้องโหลดข้อมูลใหม่มันจะต้อง root เครื่องมันจะต้องโหลดโปรแกรมนู่นนั่นนี่เข้าไปแก้ไฟล์ซึ่งมันค่อนข้างวุ่นวายสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างด้านในของมือถือใช้คำนี้แล้วกันส่วนพวก iOS ทำไม่ได้อยู่แล้วต้องลบลงใหม่อย่างเดียวใช่ครับงั้นผมก็ขอเคลียร์ข้อมูลกันแล้วกันพอขี้เกียจไปโหลดใน QooApp ไงก็สามารถเข้ามาเคลียร์ข้อมูลได้เนาะ ในมือถือก็ทำประมาณเดียวกันครับก็เข้าไปที่เกี่ยวกับพวกพื้นที่หรือตัวแอปพลิเคชันอ่ะ มันก็จะมีแบบว่าให้เราเลือกเห็นไหมเนี่ย ผมก็ทำการล้างข้อมูลเลยนะครับ โอเคจะได้ไม่ต้องโหลดใหม่เพราะว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นต้องโหลดผ่าน QooApp ไงใครที่ไม่มี Play Store ญี่ปุ่นนะเนาะ แต่ทีนี้ปัญหาคือไอ้เกมเนี้ยมัน Download ข้อมูลเยอะและบ่อยมากนะครับก็จะมีวิธีทำให้เราหัวร้อนน้อยกว่าเดิมหน่อยหนึ่งด้วยวิธีการนี้ครับไปดูด้านซ้ายบนคลิกที่เมนูนะครับแล้วก็อันนี้ครับเป็นการ Download ข้อมูลทั้งหมดทีเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องทยอยโหลดไง ถ้าเกิดใครเล่นแล้วจะรู้ใช่ไหมครับว่าเล่นไปแป๊บนึงทยอยโหลดทีละ300เมกมั่ง700เมกมั่ง2กิกบ้างเป็นระยะระยะระยะเพราะนั้นถ้าเกิดเรามากด Download ข้อมูลทั้งหมดตรงเนี้ย ไอ้พวก Download เป็นระยะระยะระยะที่เหลือที่จะเกิดขึ้นต่อจากเนี้ยมันก็จะแทบไม่โหลดแล้วไงกดปุ๊บเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เสร็จกดปุ๊บเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับแต่ว่าก็จะต้องรอตรงนี้นานนิดนึงขึ้นอยู่กับความแรงอินเทอร์เน็ตของท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ครับ เอาล่ะตอนนี้ก็ทำการเล่นจนจบช่วงการสอนแล้วครับพร้อมเปิดกระป๋องอีกรอบนึงแล้วนะครับเรามาเปิดเลยกันละกันรอบนี้ดูซิจะได้ใครครับผมมา มีการ Download ข้อมูลเล็กน้อย ขาวล้วน
素敵な仲間が増えますよ。
<laughs> มาเลยขอลุงสักตัว มีลุงด้วยครับมีการ Download คือมีรุ้งนะฮะแต่ว่าจะเป็นตัวอะไรนั้นข้าม ใครเอ่ย โอ้โหลีโนเป็นไรเนี่ย ทำไมมาบ่อยจัง
不思議の国で冒険ですよ。
เศร้าเลยนี่แหละสาเหตุที่ น้องเมดคนเมื่อกี้เขาไม่หอบเอกสารสีรุ้งมาไงก็จะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เฮ้ยมีโหลดอีกแล้วมีโหลดอีกแล้วคราวนี้สีรุ้งมาเลยอ๋อ
おめでとうございます。
ผมเคยได้รุ้งแบบสูงสุดนะในอันเดียวกันอย่างเงี้ย4ใบเว้ยนั่นคือสูงที่สุดที่ผมเคยได้แต่ว่าความซวยคือซ้ำ3คน
私、友達が欲しくて。
<laughs> ตัวที่ซ้ำคือโนโซมิเอ้ยโนโซมิก็โอเคนะแทงใช้ได้เป็นไอดอล เฮ้ยมาแล้ว ใครวะ
魔法探偵ミスティ
เฮ้ยนี่มัน คาซุมิโอ
魔法の力で捜査開始。
้ย ที่ผมบอกมาแล้วผมนึกว่าอีกคนนึงไงที่คาถาเป็นรูปหัวใจเหมือนกันอะ เศร้าเลยเศร้าเศร้า ใครวะ
必殺忍法で
พวกแก๊งนินจาผมไม่ค่อยคุ้นเลย
統一を目指します。
นีนอนอ๋อนี่นีนอนนี่ ที่ถือพัดด้วยใช่ไหมมีอีกร่างหนึ่งที่ถือพัดอะ ไม่ค่อยได้ใช้เลยอะน่าเสียดายจัง ไม่รู้ด้วยว่าเก่งหรือเปล่าไม่ค่อยคุ้นเคยครับไม่เป็นไรรี <laughs> เราเอาพวก princess เป็นหลัก ไม่มีการโหลดข้อมูลอย่างนี้ เกลือล้วน ข้าม เฮ้ยมีโหลดมีโหลดมีโหลดเอกสารสีรุ้งมา
おめでとうござい
ใคร หนึ่งใบมาครับหนึ่งใบขอแบบจังๆเลย ขอจังๆเลยหนึ่งใบ ใคร
確かに聞こえたぞ。私を呼ぶ声が。我こそは
<laughs> อันนา รู้สึกน้องอันนานี่ผมจะได้เป็นคนแรกเลยนะตอนที่เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะที่เป็น3ดาวนะครั้งแรกสมัยเซิร์ฟญี่ปุ่นเปิดใหม่ๆเลย อันนี้ไม่มีการ Download อะไรทั้งสิ้นครับผม เรียบร้อยเกลือที่สุดเท่าที่เคยเป็นมาขาวทุกใบมีทองใบเดียว เอ้ยได้น้องคูกะ โอ้โห
素敵な仲間が増えますよ。
ใคร อุ้ยคราวนี้มา2ใบเลยว่ะ next finish finish next next finish finish ใครอะ โอ้โหได้อีกแล้วคนนี้มัน rate มันคูณ2นะผมจำไม่ผิดเลยได้บ่อย
ようこそ私の世界、私の迷宮へ。
ลาบิลิสตาครับผม อีกคนนึงอีกคนนึง เอ้ยน้องอีโอนี่ว่า
たまたま転んじゃっただけなのよ。普段はしっかりしているんだから。
วันนี้น่ารักสุดแล้ว <laughs> น่าเสียดายน่าเสียดายหมดแล้วว่า อย่างนี้ก็ต้องรีเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครได้ตัวดีๆอย่าง ID เมื่อกี้นะ
私は子供ではない。
ถ้ากัดฟันแล้วไปเล่นต่อหน่อยนะ ให้ได้เพชรขึ้นมาอีกสัก 1,000อ่ะ
飛行から見たら、やはり子供に見えてしまうのだろうか。
ก็กลายเป็น 1,500ใช่ไหมใช้เวลาเล่นต่อยไม่นานแค่ผ่านด่านแรกแล้วก็
そうでないとは言うのだが。
ดูพวกเนื้อเรื่องอ่ะพวก story อ่ะพวกเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ก็ดูไปมันได้ cash ใช่ไหมล่ะจะได้ไม่ต้องเสียเวลารีเนาะ โอเคไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ขออีกสักรอบนึงก็แล้วกันนะครับตอนแรกว่าจะ2รอบครับอันนี้รอบ3นะครับ reset มาเรียบร้อยครับใบแรกที่ได้ก็คือน้องนีนอนที่ถือพัดนะครับ โอเคงั้นก็เดี๋ยวเปิดเลยก็แล้วกันนะรับรางวัลอะไรมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปรอบนี้ขอนี่เลย3คนนี้แล้วพี่จะหยุด <laughs> ถ้าได้3คนนี้พี่หยุดเลยไป คนอื่นช่างมันค่อยตามเก็บเอา โอ้โห ไม่มีการโหลดกระดาษขาวแบบนี้เกลือแน่นอน เรียบร้อย skip เลยแล้วกันนะครับ ไป นี่คูกะได้คูกะ2ดาวโอเคได้แทงละ1ไม่มีการ Download กระดาษขาวแบบนี้เกลืออีกแล้ว ข้ามครับผมข้ามข้ามข้าม อ้าวตัวฮิวมาแล้วครับได้ตัวแทงได้ตัวฮิวครบเลย ไป รีอีกรอบ ไม่มีการ Download ผมกดข้ามเลยครับเรารู้แก้วแล้วครับ ข้ามไป ไม่มีการ Download กระดาษขาว <laughs> รอบนี้น่าจะลำบากผมแล้วครับ ดูดิเกลือล้วนอ่ะเกลือล้วน <laughs> เกลือล้วนเฮ้ยมีโหลดมีโหลดมีโหลดแต่กระดาษขาวยังวางใจไม่ได้มีโหลดแต่กระดาษขาว
仲間が増えますよ。
ดูดิ มาจริงๆ1ใบ ขอดูโฉมหน้าหน่อยเธอคือใคร เฮ้ยเคียวกะ โอ้ยน้องโลลิคอน แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วอย่าใบเดซิเน่อย่าใบเดซิเน่ <laughs> ไม่มีโหลดกระดาษขาวพอครับผม ID ที่3ก็จะสังเกตเห็นว่าอันนี้น่าจะเป็นเกลือที่สุดที่ผมเคยเปิดเลยนะเพราะก่อนหน้านี้ตอนผมเปิดเนี่ยก็ไม่เกลือขนาดนี้นะตอนที่ไม่ได้อัดคลิปอะ โอเคครับก็ตามนี้ครับอันนี้คือเกลือแบบเกลือแบบหนักมากไม่รู้จะจัดทีมไงเลยอะต้องลบลงใหม่ reset อย่างเดียวครับผมเอาล่ะสมมุติแล้วกันสมมุตินะสมมุติว่าท่านผู้ชมเนี่ยได้ ID ที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมไปผูก ID นะครับจะอยู่ที่เมนูนะครับด้านขวาล่างเนาะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับนี่ผูก Account ครับผม เสร็จแล้วกดตัวด้านขวานะครับ มันก็จะเรียกให้ผูกกับ Google Play หรือว่า Facebook แค่นี้แหละ จบนะครับก็คลิกเข้าไปแล้วก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อย มันก็จะสามารถผูก ID ได้นะครับ คำแนะนำคือใครจะเล่นข้ามไปข้ามมาระหว่าง iOS Android บางคนไม่มีมือถือ Android เนาะก็เล่นใน BlueStack ใน PC อะไรเงี้ยแล้วก็ใช้มือถือ iOS ก็แนะนำ Facebook ก็จะปลอดภัยกว่านะครับก็แค่นี้แหละเรื่องการผูก ID เซิร์ฟญี่ปุ่นก็ไม่มีอะไรเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับส่วนใครมีตัวไหนที่คิดว่าแจ่มๆเจ๋งๆนะฮะก็มาแนะนำพูดคุยกันได้ครับเพราะว่าผมจะรู้แค่ตัวที่ผมเคยใช้ไงตัวไหนผมไม่ได้ใช้ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรเงี้ยนะว่าบางทีอาจจะพูดผิดพูดถูกนะครับก็เอาไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับส่วนเซิร์ฟไทยคงไม่ทำนะเพราะว่ายังแจกน้อยอยู่ <laughs> เอาเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับบ๊ายบายครับ